เป็นไงบ้างคะ
<laughs>
เต็มที่เต็มที่
เต็มที่เนาะ เต็มที่มากๆ เชื่อว่าทุกคนก็เต็มที่โอเค อาจจะมีบางจังหวะเนาะในเกมของการเล่นวอลเลย์บอลมันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่หนูขอพูดวันเนี้ย น่าจะเป็นเรื่องพละกำลังมากกว่า ทุกคนเห็นอย่างนั้นใช่ไหมคะหนูว่าพละกำลังมากกว่า แต่คือปังมากปังไม่ไหวไม่ได้คือหนูก็ไม่ได้คิดว่า จะชนะเขาก่อนสองเซตอะนะ ก็ไม่ได้ว่าอ้างข้ออ้างอะไร แต่หนูรู้สึกว่าแค่พละกำลังวันเนี้ยเราสู้เขาไม่ได้แค่พละกำลัง
เกมเร็วดูเหมือนว่าโปแลนด์ก็จะเล่นบอลเร็วกับเราเยอะขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เขาพยายามมาก เขาพยายามเหมือนกันในเกมอ่ะ เรารู้เลยว่าแบบ action ของตัวเซตเขาอ่ะ พยายามให้บอลเร็วมาก เพราะว่าเขารู้ว่า โอเค อาจจะเป็นแบบ เอ่อ middle block ของเราก็ซับซับกันมาอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้บางหน้าที่เขาพยายามเล่นกับเรา ซึ่งเรารู้อันเนี้ย เราก็พยายามแบบคุยกัน เฮ้ย ต้องตั้งรับให้เร็วนะ เพราะว่าอย่างวันเนี้ยทุกอย่างมันคือองค์ประกอบ เราไม่ได้ว่าเราคุยกับ referee ไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยบอกว่า วันเนี้ยทุกอย่างมันเร็วเกินไป มันเร็วตั้งแต่สัญญาณนกหวีดของกรรมการเลย
อ่าอ่า
ซึ่งขนาดบอลแบบเรลลี่หนักๆมากๆอ่ะ กรรมการยังไม่ยอมหยุด
ให้เราพักใช่ไหม
ใช่ ยังไม่ยอมหยุด แต่แมตช์แมตช์ที่ผ่านมา หนูไม่ได้โทษกรรมการนะ หนูพูดถึงองค์ประกอบหลายๆอย่างอ่ะ ซึ่งบอลที่มันดำเนินห้าเซตมันจะต้องมีจุด delay บ้างอ่ะ
อืม คุณน้องคะ หลายคนเป็นห่วงดูถ่ายทอด น้องบีมพิมพิชยาของเราวันนี้ เจ็บระหว่างแข่งขัน หลังจากนั้นมาดูเหมือนเกมเราก็จะ drop ลงไปด้วย
ก็อาจจะมีส่วนถึงบอกว่าเรื่ององค์ประกอบเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มีนักกีฬาที่คอยซับอยู่ตลอดเวลา คนนี้ไม่ไม่เข้ากับ target ของทีม หรือว่าจังหวะนั้นๆ มันเป็นความตื่นเต้นเนาะ เราเข้าใจ อันนี้เราเข้าใจ
น้องป่วยเยอะไหมคะ น้องเป็นอะไรมาก
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะขนาดอุ๊ยเจ็บจะต้องพักเลยไม่ค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาพักพรุ่งนี้
ที่สำคัญเรายังได้หนึ่งแต้ม
ใช่ คือหนูอยู่ในสนามหนูบอกน้องๆว่าแบบเอ้ยดีใจมากเราได้หนึ่งแต้ม เราทำ target ของเราสำเร็จ วันนี้เราบอกเราจะเล่นเอาแต้ม เราได้แต้ม เราจะเล่นเอาเซต เราได้เซต ที่เหลือคือกำไร จริง ๆกำไรหมดเลยค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรเลยทุกคน
แล้วในสถานการณ์ที่หลายๆคนทราบอยู่แล้วว่าเราเสริ่มทีมเข้ามาด้วยการฝึกซ้อมการวางแผนแล้วตัวหลักๆเราก็หายไปหลายตัว
ใช หายไปสองอาทิตย์ไม่ได้รวมตัวกันแต่เล่นวันนี้คือแบบ เฮ้ยไม่มีในสเกลตีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือได้แต้มเลย
สุดท้ายผู้เป็นตัวแทนของน้องๆทีมชาติไทยคุยกับผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะผู้ชมช่องวันดูถ่ายทอดทุกคนในทวิตเตอร์ทุกคนดูดูช่องวันแล้วใช้คำว่าบีบหัวใจทุกแต้ม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแฟนคลับจริงๆนะคะ ที่ดูทางช่องวันนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเรา real time จากช่องวันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะกำลังใจล้นหลามมากเลยสำหรับกำลังใจจากเมื่อวานที่ส่งมาให้นะคะ เห็นทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะ อยากจะ ตอบกลับไปแต่ว่าด้วยความที่เราก็take care เพื่อนในทีมก็เลยไม่ได้มีเวลาตอบกลับไปแต่ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากสำหรับกำลังใจจากไทยแลนด์นะคะ เต็มเปี่ยมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณ อยากได้บีมคนเป็นห่วงบีมมากในทวิตเตอร์
คือบีม
น้องออกมาได้ไหมว่า
น่าจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าออกได้ทีเดียวก็คือออกมา
อ๋อ
อยากให้น้องเดินนิดหน่อย ไม่เดินเยอะเพราะว่า พรุ่งนี้ ได้ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เรา save เขาดีกว่า ถ้ามันเป็นหนักกว่านี้มันจะมันจะเป็นหนักเลย มันจะเป็นหนักเลย แต่อันนี้เรา save เขาใช่มันเป็นตะคริวเฉยๆค่ะ
อ่าเข้าใจเป็นตะคริวใช่ไหม
ด้วยความที่มันเหงื่อออกวันนี้ออกเหงื่อออกเยอะมาก
อ่า
ใช่ค่ะ
วันเกิดน้องด้วยไง
ก็แบบมันนิดเดียวเนาะ
อ่า
มันก็มีเรื่องของเกมอะสถานการณ์ที่มันแบบมันเหมือนจะชนะอะแต่มันก็นิดเดียว คือน้องก็คงจะคิดว่าเราไม่อยากให้น้องเสียใจว่า ถ้ามีฉันเกมก็คงไม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่จริง
ไม่หรอกไม่หรอกมันเป็นอุบัติเหตุอ่า
ไม่จริงแล้วทุกคนห้ามคิดอย่างนั้นเลยนะ ไม่ได้ มันเป็นอุบัติเหตุคือ
เหงื่อ
ร่างกายใช่ มันเหนื่อยมากๆอ่ะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราเสียเหงื่อเยอะเราเติมไม่ทันหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยสถานการณ์มันจะบีบบังคับให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เป็นตะคริว
ใช่
ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณค่ะ